ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ วันนี้ก็จะพามาอัปเดตบ้านโมเดิร์นนะครับสอง step นะครับ ขนาดพื้นที่ของบ้านหลังนี้ก็จะเป็นนะครับ เก้าสิบแปด ตารางเมตรนะครับ อันนี้มองจากด้านข้างนะครับผม สำหรับ อี พี นี้ก็จะเป็น อี พี ที่สามแล้วนะครับ จาก อี พี ก่อนเราก็ได้เห็นนะครับ จะเป็นหลังคาเป็นโครงสร้างแล้วก็เอาดินเข้านะครับ ตอนนี้ก็จะพามาชมนะครับ การก่อโอบแล้วก็ฉาบนะครับ จะมองเห็นสัดส่วนนะครับ ด้านหน้าจะมีด้านกว้างนะครับ จะมีอยู่สองล็อกนะครับ กว้างทั้งหมดนะครับ ทั้งหมดเลยเจ็ดเมตรนะครับ ก็ล็อกละ สามจุดห้า เมตรนะครับ ท่านผู้ชมมองจากด้านหน้านะครับ ครับ เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมนะครับ ไปชมสัดส่วนรายละเอียดต่างๆของบ้านหลังนี้นะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ด้านมุมด้านขวานะครับ สี่สิบห้า องศาครับ ด้านหน้าของตัวบ้านนะครับ ก็จะเห็นเป็นระเบียงนะครับ แล้วก็สัดส่วนด้านยาว จากด้านหน้าไปด้านหลังนะครับ ท่านผู้ชม ก็ดั้งที่เห็นแบบชัดๆ ตอนนี้ก็คือขนาดนะครับ แปดสิบ เซนติเมตรนะครับ ตอนนี้ช่างก็ก่อนะครับ กั้นห้องนะครับ แบ่งสัดส่วนให้เราเห็นชัดๆนะครับ ก็จะมีสัดส่วนต่างๆนะครับ ที่เราเห็นอยู่นะครับ ก็ได้ ก่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ยังเหลืออีกนิดๆหน่อยๆนะครับ เดี๋ยวก็เราจะพา ท่านผู้ชมนะครับ เข้าไปชมนะครับ ตอนนี้ช่างก็กำลังจะฉาบนะครับ นี่นะครับ ฝีมือการฉาบได้เนียบเนียนมากมากๆเลยนะครับ ท่านผู้ชม ตอนนี้เราก็มาอยู่ด้านข้างของตัวบ้านนะครับ ด้านนี้จะเป็นด้านขวานะครับ ก็จะมีหน้าต่างนะครับ สองบานใหญ่นะครับ ประตูด้านหลังก็จะเป็นทางด้านครัวนะครับ ท่านผู้ชมเป็นประตูทางออกด้านข้างนะครับ ก็ขนาด ความสูงความกว้างของหน้าต่างนะครับ สองบานนี้นะครับ ก็จะเป็นขนาดนะครับ ท่านผู้ชม ความสูง หนึ่งจุด ห้าศูนย์ นะครับ คูณความยาว หนึ่งจุดสี่ศูนย์ เมตรนะครับ ท่านผู้ชม ส่วนระเบียงที่เห็นอยู่นี้นะครับ จะเป็นขนาด สามคูณเจ็ด นะครับ ต่อมานะครับ ก็จะเป็นห้องโถงครับ ที่เห็นหน้าต่างอยู่สองบานนี้นะครับ เดี๋ยวจะพาไปชมห้องโถงภายในนะครับ ท่านผู้ชมนี่นะครับ ห้องโถงโล่งกว้างเลยนะครับ ท่านผู้ชมนี่เลยนะครับ มองไปจากด้านหน้าไปด้านหลังนะครับ จะเป็น อันนี้จะเป็นพื้นที่ห้องโถงนะครับ โล่งๆเลยนะครับ ขนาดห้องโถงก็จะเป็นขนาด สามจุดห้าคูณแปด นะครับ ตอนนี้ช่างก็กำลัง ฉาบนะครับ นี่เลยนะครับ พื้นที่ห้องโถงที่เรามองเห็นนะครับ ตอนนี้เรามายืนอยู่ที่มุมด้านหลังของตัวบ้านนะครับ ที่มองเห็นก็จะเป็นนะครับ ห้องน้ำนะครับ นี่นะครับ ที่มองเห็นชัดๆด้านหลังนะครับ ส่วนฝั่งนี้นะครับ จะเป็นด้านหลังเช่นกันนะครับ ก็จะเป็นห้องครัวนะครับ ท่านผู้ชม ก็จะทำเป็นชุดบานซิงค์นะครับ นี่เลยนะครับ จะทำเป็นครัวนะครับ ตอนนี้กำลังเริ่ม จะติดตั้งนะครับ ก็จะเริ่มก่อนะครับ ก็จะเห็นเป็น สัดส่วนอย่างชัดเจนนะครับ ตอนนี้ยังไม่สำเร็จเสร็จสิ้นนะครับ เดี๋ยวจะมีการ ปูกระบงกระเบื้องนะครับ ก็จะเห็นเป็นภาพออกมาที่สวยงามกว่านี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมองจากด้านหลังไปด้านหน้านะครับ นี่เลยนะครับ ก็ภาพเป็นประมาณนี้นะครับ ท่านผู้ชม ครับก็ก่อนอื่นเลยนะครับ ก็จะพาท่านผู้ชมเข้ามาชมภายในห้องน้ำกันเลยนะครับ นี่นะครับภายในห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำก็จะเป็นขนาดสามคูณสองนะครับ นี่เลยครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ นี่นะครับท่านผู้ชมมีติดบล็อกแก้วนะครับ ช่วยให้ความสว่างภายในนะครับ มองเห็นได้ชัดเจนนะครับ อันนี้จะเป็นช่องลมนะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะเดินออกมานะครับ มาชมด้านห้องครัวกันนะครับ ห้องครัวนะครับก็จะเป็นขนาดนะครับสามคูณห้านะครับ นี่นะครับ แล้วก็เราชมห้องน้ำนะครับ ห้องครัวเสร็จนะครับ เราจะไปชมห้องนอนนะครับ ห้องนี้กันเลยนะครับ ห้องนอนห้องนี้ก็จะเป็นขนาดนะครับ ท่านผู้ชม สามจุดห้าคูณสี่ นะครับ จะมีทำปิดหน้าต่างนะครับหนึ่งบานนะครับ บานใหญ่นะครับ นี่นะครับ มองชมวิวออกไปด้านนอกนะครับ สวยงามเลยนะครับ ท่านผู้ชมนะครับ นี่นะครับวิวภายนอกนะครับ นี่นะครับ ภายในตัวบ้านนะครับ ตอนนี้ยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะครับ เดี๋ยวจะมีการนะครับติดฝ้านะครับต่างๆอีกนะครับ นี่นะครับ พื้นที่ภายในนะครับ กว้างนะครับ นี่นะครับ ออกมาทางด้านห้องโถงครับ ต่อไปนะครับ ก็จะพาท่านผู้ชมนะครับ เข้ามาชมภายในห้องนอน ห้องนี้ต่อเลยนะครับ ท่านผู้ชมนี่นะครับ ก็จะมีหน้าต่างด้านข้าง เช่นเดียวกันนะครับ ด้านข้างก็จะมีหน้าต่างนะครับ แล้วก็ด้านหน้าก็จะมีหน้าต่างบานโชว์ครับสามช่องเลยนะครับ ท่านผู้ชม หน้าต่างด้านข้างนี้ก็จะเป็นขนาดสูงนะครับ หนึ่งจุดห้าศูนย์ คูณความยาว หนึ่งจุดสี่ศูนย์ นะครับ นี่นะครับ มองจากด้านหน้าไปด้านหลังบ้างนะครับ ท่านผู้ชมนี่เลยนะครับสำหรับบ้านหลังนี้ก็จะออกแบบห้องนอนเป็นสองห้องนอนนะครับ พื้นที่ห้องนอนห้องแรกกับห้องที่สองนะครับ ก็จะมีขนาดเท่ากันเลยนะครับ สามจุดห้า คูณสี่ นะครับ ทั้งสองห้องเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นห้องที่หนึ่งหรือห้องที่สองครับ จะมีขนาดเท่ากันนะครับ ท่านผู้ชม นี่นะครับ พื้นที่ภายในห้องนอนก็ประมาณนี้นะครับ กว้างๆนะครับ ไม่อึดอัดนะครับ นี่เลยนะครับ ช่างก็กำลังฉาบนะครับ ตอนนี้ก็เป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแล้วนะครับ ตอนนี้เริ่มสวยงามนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินออกมาภายในห้องโถงกันนะครับ นี่ครับประตูนี้ก็จะเป็นประตูด้านหน้านะครับ จะเป็นขนาดความยาว หนึ่งจุดหกศูนย์ คูณความสูง สอง เมตรนะครับ ตอนนี้เราก็มายืนอยู่ด้านหน้าบ้านหน้าระเบียงนะครับ นี่เลยนะครับ สวยงามมากเลยนะครับ ตอนนี้ช่างกำลังฉาบอยู่เลยนะครับ นี่นะครับพื้นที่หน้าระเบียงที่เห็นนะครับ ก็จะเป็นขนาดนะครับสามคูณเจ็ดนะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็ มีความกว้างนะครับเจ็ดเมตรนะครับ ด้านหน้านะครับ ล็อกละ สามจุดห้า นะครับ นี่เลยนะครับ พาผู้ชมชมดู หลาย มุมหลายด้านนะครับ เดี๋ยวจะพาไปชมด้านหลังครับ พอดีลืมพาชมด้านหลังครับ เดี๋ยวจะย้อนไปดูด้านหลังกันนะครับ ท่านผู้ชมนี่นะครับ ด้านนี้นะครับก็จะทำเป็นห้องน้ำนะครับ นี่นะครับ ก็ขุดฝังท่อนะครับ ส่วนด้านโน้นนะครับ ก็จะเป็น ครัวนะครับ ด้านหลังจะทำเป็นครัวกับห้องน้ำนะครับ ท่านผู้ชม ก็ด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ท่านผู้ชม หลังคาที่ยื่นออกมาจากตัวบ้านก็ประมาณหนึ่งเมตรนะครับ นี่นะครับ ยกพื้นสูงสองอิฐบล็อกนะครับ หรือขนาด สี่สิบเซนนะครับ รอบตัวบ้านนะครับ นี่นะครับ อันนี้จะเป็นช่องลมของห้องน้ำนะครับ ก็เป็นที่ระบายนะครับ ก็มองจากมุมด้านหลังของตัวบ้านนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ท่านผู้ชม นี่เลยนะครับ ก็สัดส่วนของบ้านหลังนี้นะครับ ลงตัวสวยงามนะครับ ราคานะครับสำหรับบ้านหลังนี้นะครับ รวมทั้งอุปกรณ์นะครับ รวมทั้งค่าช่างค่าแรงทุกอย่างนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ สามแสน บาทนะครับ ท่านผู้ชม ตอนนี้ก็รอช่างนะครับ ติดฝ้านะครับ ปูกระเบื้องนะครับ แล้วก็ทาสีต่างๆนะครับ ก็จะ มาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ชมเรื่อยๆนะครับ ถ้ามีการเปลี่ยนแปลงนะครับ เดี๋ยวก็จะมีการติดหน้าต่างนะครับ แล้วก็ประตูต่างๆนะครับ ทาสีนะครับ รอลุ้นนะครับว่าบ้านหลังนี้จะทาสีอะไรยังไงนะครับ รอลุ้นแล้วก็กดติดตามไปเลยนะครับ ท่านผู้ชมจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอขอบคุณครับ สวัสดีครับ